สวัสดีจ้า FC ของช่องลอตเตอรี่พารวยเนาะจ้ะเนาะ ได้เวลาก็กลับมาพบพ้อกันคือเก่านะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ และก็ FC ใหม่ๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปของยาย ยายก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ ให้ยายได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ เฮามาเริ่มกันที่หนังสือดังเนาะนะคะ หนังสือดังศศิมานะคะ งวดที่แล้วกะเข้านะคะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 038 เนาะนะคะ มันก็ออก 0 บน แล้วก็ 3 บนนะคะ สำหรับหนังสือศศิมาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิเป็นหน้าปกข้างหน้าเลยนะคะ ถัดกันมาก็ยังคงเป็นศศิมาอยู่นะคะ หน้าปกคือเก่า เพราะว่าความแม่นยำของเพิ่นเนาะ ยายก็เลยเก็บเอามาฝากนะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎานะคะ เพิ่นสิให้เฮามาสามหลักคือเก่านะคะ บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วย หลักสิบนะคะ บ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ เพิ่นให้เฮามาก็มี 0 3 แล้วก็ 6 นะคะ 0 ยังอยู่ 3 ก็ยังอยู่นะคะ 6 ก็ยังอยู่นะคะ แต่ FC อย่าลืมว่า 0 กับ 5 ออกหมดปีอีหลีนะคะ 0 กับ 5 มันสิมีงวดวันที่ 2 พฤษภานะคะ ที่มันออก 52 แล้วก็ 55 ที่เหลือนั่นสิเป็น 0 ทั้งหมดนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้น 0 กับ 3 ตัวนี้นะคะก็มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็ 6 ก็ยังคงมานะคะ ยังคงแรงอยู่คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ถัดกันมานี่นะคะ ของ MD อารามคานนะคะ เพิ่นให้เฮามานี่ เพิ่นบอกว่า 0 กับ 2 แล้วก็ 3 นะคะ 0 2 และก็ 3 นะคะ ออกบนทั้งปีนะคะ เพิ่นว่าออกบนทั้งปี 0 ก็ออกบนทั้งปีอีหลีของเพิ่นนะคะ 2 มันก็สิมี 52 งวดพฤษภาเนาะ แต่ว่า 3 ก็ออกดูอีหลีนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันสู้ 0 เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม เฮาก็มาพิจารณาตัวนี้เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมวิธีหรือแนวทางนะคะ วิธีการคัดเลขนะคะ ไปคัดออกมาจากแนวทางของยายนะคะ อย่าลืมเฮ็ดบนเฮ็ดล่างนะคะ เฮ็ดบนเฮ็ดล่างให้มันเสมอนะคะ อย่าลืม ถัดกันมานี่เป็นของ7เซียนนะคะ อันนี้ของงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะ ที่ยายวงไว้ให้อันแรกเนาะ เลขคู่026เลขคี่157อันนี้ก็ออกตลอดนะคะ ถัดมาตรงกลางนี่ยังคงเป็น7เซียนเนาะ เพิ่นให้เฮาเด่นๆมา3ตัวคือ567นะคะ567แล้วฝั่งขวามือสุดนี่ก็456นะคะ7เซียนคือกันเนาะ ของงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะ ถัดมานี่เป็นของ16กรกฎาคมนะคะ ตรงเป็นรูปฝ่ามือนี่ อันแรกฝั่งซ้ายก็ยังคงเป็นเลขตัวเก่าอยู่นะคะ026 157นะคะ ตรงกลางก็เป็น567นะคะ ขวามือสุดเป็น234นะคะ แสดงว่า3เจ้าตรงนี้เข้าทุกเจ้าเลยนะคะเฮามาเบิ่งงวดวันที่31กรกฎาคมรูปแรกซ้ายมือนะคะ เลขคู่เลขคี่ยังคงเป็น026 157นะคะ ง่ายๆเอาไปเทียบ นะคะ กับแนวทางที่ยายเคยวางให้คลิปก่อนหน้านี้คัดออกมานะคะ0มีหยัง2มีหยัง6มีหยัง1 5แล้วก็7นะคะ ถัดมาตรงกลางนี่เพิ่นให้3ตัวเด่นๆมานะคะ7 8 9เพราะว่าสิเป็นหลักหน่วยหลัก10นะคะ ขวามือสุดนี่1 2 3นะคะ หลักหน่วยหลัก10บนล่างทุกอย่างเฮ็ดให้มันเท่ากัน บาดนี้สังเกตบ่ว่าเลขตรงกลางนะคะ7 8 9ก็เลขขวามือสุด1 2 3มันมีความแตกต่าง ยายว่า1นะคะถ้าบ่ไปเลือกจากแนวทางนะคะ ก็คือ เอา2อันนี้มาจับ นะคะ มาจับคู่เนาะ71 72 73 81 82 83 91 92 93นะคะ แม่นบ่ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืมบน อย่าลืมล่างนะคะ ยายคิดว่านี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะถ้า FC บ่ไปคัดจาก แนวทางที่ยายวางไว้ให้ที่จับคู่แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถนำของสองอันนี้มาจับคู่กันได้เลย เพราะว่าเลขมีความแตกต่างเนาะ นะคะ แต่เฮาก็ระวังไว้นำ นะคะ ระวังไว้ นะคะ อาจสิเป็นอันนึงออกบน อันนึงออกล่างจั่งซี้ก็ได้ หรือเป็นการจับคู่ก็ได้นะคะ นี่ก็คือแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ยายขอแนะนำเด้อจ้ะเด้อ ถัดกันมานี่ยังคงอยู่ใน 7 เซียนนะคะ แต่สิเป็นของราชาโชคนะคะ อันแรกคือหลัก 6 ซ้ายมือสุด เพิ่นให้หลัก 6 มาหลักเดียวนะคะ ของงวดวันที่ 1 เนาะ มันก็ออก 16 นะคะ ตรงกลางให้ 0 เนาะ ตรงกลางเพิ่นให้ 0 มานะคะ มันก็เป็น 30 บนนะคะ ยายสิย้อนให้เบิ่งแค่นิดเดียว ขวาสุดนะคะ คือ 8 เพิ่นให้มาหลักเดียวนะคะ 8 สำหรับงวดวันที่ 31 กรกฎานะคะ บ่ว่าสิเป็น 8 หลักหน่วยหรือ 8 หลักสิบนะคะ บ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่มักหลักเดียวเนาะ อันนี้ยายกะเอามาให้เบิ่งนะคะ ดุลพินิจขึ้นอยู่กับ FC เองเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แนวทางนะคะ ยายเอามาให้เบิ่ง ถัดกันมานี่เป็นของเทพธิดานะคะ งวดวันที่ 1 นี่ก็ให้มาหลักเดียว 6 นะคะ มันก็ออก 6 ล่างเนาะจ้ะเนาะ 16 ล่างนะคะ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม คันมักแนวทางของเพิ่นนะคะ สามารถหยิบจับนำไปใช้ได้เลย ถัดกันมางวดหว่างบ่กี่มื้อมานี่ 16 กรกฎาเนาะ เพิ่นให้ 0 มาตัวเดียวนะคะ สำหรับของเทพธิดานี่นะคะ เทพธิดาดอกบัวนี่ เพิ่นให้มาแค่หลักเดียวคือ 0 นะคะ มันก็ออก 0 บนเนาะ 530 นะคะ เลขล่าง 62 ก็คือติด 0 หลักหน่วยบนนะคะ ถัดกันมานี่ยังคงเป็นเทพธิดาดอกบัวอีกอยู่เนาะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม เพิ่นให้มาคือ 1 นะคะ เพิ่นให้มาหลัก 1 หลักเดียว แต่เมื่อกี้นี้ของราชาโชคให้มาหลัก 8 นะคะ หลักเดียวคือกัน สามารถจับคู่กันได้บ่นะคะ ก็สามารถจับได้ แต่ว่ามันก็เป็นแนวทางนะคะ ดุลพินิจก็ขึ้นอยู่กับ FC เด้อจ้ะเด้อ พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ หรือคัดออกมาจากแนวทางเลยก็ได้ เอา 8 ไปคัด เอา 1 ไปคัดนะคะ ถัดมาที่กุหลาบสีแดงนะคะ กุหลาบสีแดง อันนี้งวดวันที่ 1 กรกฎานะคะ ก็เข้า 6 ล่างคือกันนะคะ กุหลาบแดงคือเก่านะคะ แต่เพิ่นสิเน้นล่างเนาะ เพิ่นสิเน้นล่างนะคะ แต่ว่าเฮาก็กันบนไว้ คืออย่างงวดวันที่ 16 นี่เฮาก็ได้สองเด้งนะคะ ได้สามบนได้สองล่างนะคะ พอถัดกันมานี่ก็กุหลาบแดงคือกันนะคะ งวดวันที่ 31 31 กรกฎานะคะ เฮาก็มาลุ้นกันว่า มันสิออกหลักใด มันมี 1 2 และก็ 3 เพิ่นเน้นล่างนะคะ แต่เฮาก็บนล่างคือเก่านะคะ เฮาก็บนล่างคือเก่า คัดออกจากแนวทางเลยก็ได้นะคะ ง่ายๆ 1 ก็คัดออกมา 2 คัดออกมา 3 ก็คัดออกมาเลยนะคะ ง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ สำหรับงวดวันที่ 31 กรกฎาคม กุหลาบแดงนะคะ 1 2 และก็ 3 นะคะ FC พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ จั่งใดยายก็ฝากนำแน่นะคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ